ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำบอร์ดของฮิโรอิเซคุงนะครับ โดยผมก็มากับน้องคนหนึ่งนะครับที่ติดตามแล้วก็ผมก็ถามเรื่องไฮสคูลดีเขานะครับก็เขามาจากช่อง
บอสครับสวัสดีครับ
นี่นะครับนะก็เป็นคนจากดีนะครับ โดยเราก็จะมาทำบอร์ดกันนะนะบอสโดยประวัติของฮิโรอิเซคุงนะครับก็เกิดวันที่
ครับ
สิบหก เมษายนนะครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก หกสิบสองถึงหกสิบห้า ส่วนประวัติย่อๆของไอ้พระเอกจอมลามกของเราก็เป็นเด็กหนุ่มโรงเรียนเอกชนคุโอ ซึ่งพี่แกที่พี่แกเข้ามาในโรงเรียนเอกชนคุโอก็เพราะว่าพี่แกฝันว่าจะเป็นราชาฮาเลม เนื่องจากโรงเรียนเอกชนคุโอเคยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนมาก่อนทำให้มีสิทธิ์ที่จะเนื้อหอมนั่นเองนะทำให้พระเอกเราเข้ามาในโรงเรียนนี้ ซึ่งตอนที่พระเอกเราเข้ามาเรียนในที่นี่ก็เข้ามาได้แล้ว สอง ปีแต่ยังไม่มีแฟน จนขากลับเขาก็ได้พบกับยายเรนาเร่นะครับหรือว่ายายเทวดาตกสวรรค์ซึ่งปลอมแปลงมาเป็นยูมะจังในการมาขอฮิเซเป็นแฟนนั่นเองนะซึ่งพระเอกฮิโรอิเซคุงเรานั้นก็ตอบตกลงอย่างง่ายดายนะครับโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าไอ้เรนาเร่นั้นเป็นเทวดาตกสวรรค์นะครับที่ปลอมแปลงมาในร่างของอามาโนะยูมะนะครับนะซึ่งในเรื่องนี้ก็คือมีการไปนัดเดทกันนะครับนะพอไปนัดเดทกันแล้วอามาโนะยูมะก็ได้เผยร่างจริงออกมานั่นคือยายเรนาเร่เทวดาตกสวรรค์ทำให้ฮิโรอิเซคุงเราในขณะนั้นโดนสังหารด้วยหอกแห่งแสง แต่ว่าก่อนที่เขาจะตายเขาก็ได้ทำการอัญเชิญดีอัสเกมอรี่ออกมาทำให้เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดนี่ก็เป็นปอดคร่าวๆนะครับนะต่อไปก็จะเป็นด้านของพลังกับอาวุธอาวุธที่ฮิโรอิเซได้ก็จะมีดาบศักดิ์สิทธิ์อาร์คารอนนะครับได้มาจากคุณมิคาเอลเรานั่นเอง ซึ่งก็เป็นการให้ที่หมายถึงว่าเป็นทางด้านของเทวดาตกสวรรค์และปีศาจจะปรองดองกันหรือว่าจะสงบสุขกันนั่นเองนะครับนะ
ปลอกแขนจักรพรรดิมังกรแดงบูเตเกียความสามารถคือ หนึ่ง ทวีคูณ เป็นการเพิ่มพลังให้ผู้ใช้ทุก สิบ วินาที สอง คือโอนถ่าย เป็นการโอนโอนพลังให้แก่ผู้อื่น สาม คือบุกทะลวง ความสามารถนี้คือการทะลวงความสามารถต่างๆได้ เช่นเซคิเกีย เดียว
โอ้โหโกงเกิน ฟารี่เราจะไม่โดนดอกเดียวหลับเลยเหรอ ถ้ามันสู้กัน เอาละครับ เราก็มีเพจด้วยนะครับ ก็คือเพจ Sleeping Dragon นะครับ อันนี้ก็น้องเขาก็น่าจะยังไม่ชินสำหรับมาพูดแบบนี้ เพราะเพราะว่าผมก็ไม่ชินเหมือนกันผมก็ลนเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นเพจ Sleeping Dragon นะครับ เราก็จะอัพตัวละครในเรื่อง High School DxD นะครับ ช่วงนี้ก็ได้อัพไปแล้ว ตัวแรกที่เราอัพลงก็เป็นของคิบะยูโตะนะครับ ก็มีประวัติคิบะ ประวัติของเอ่อเลียสเคโมรี่อาเคโนะเฮียวโดอิเซคุง แล้วก็มีของโคนิโกะอาเชียของเซโนเวียนะครับ โดยส่วนมากน้องเขาก็เป็นคนเขียนทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> กูแทบไม่มีบทบาทเลย <laughs> จริงๆไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรของ dxd นะ ซึ่งก็สามารถไปติดตามช่องน้องเขาด้วยได้ด้วยนะครับ ช่องน้องเขาชื่อว่าอะไรนะ ชื่อช่องบอสน้องเขา
บอสครับชื่อช่อง
แต่ผมจะแปะลิงก์ช่องน้องเขาไว้ใต้ล่างคลิปนะแล้วกันครับสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูล dxd แบบอัดแน่นก็ไปสามารถไปคอมเมนต์ให้เขาทำเลยก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็เชิญติดตามรับชมได้เลยนะครับนะนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับลานะครับ